เลขเสี่ยงตบใครชูนิ้วแปลกกว่าเพื่อนโดนตบ
มา
หนึ่งสองสามเลขสอง
สองสอง
มา
มือมาอีหนู โอ้ย
โอ้ยโดนคน
เราวงเลยเหรอ
โดนเราบง
โอ้ยอีอาร์
กูอีกคน
เออ
มา
หนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สาม
สามหนึ่งสาม
หนึ่งสามคน
หนึ่งสามโดน
โดนโดนหมด
มันเรา
มาโดนเหรอ
ไม่
โอ้ย
แต่มึงสองเหมือนกู
เออไม่โดน
โดนหนึ่งเยอะกว่า
กุลากุลา
โง่ย
โอ้ยเชี่ย
โอ้
เราโดน
ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เริ่มเล่นเมื่อกี้หยิกไม่ได้เล่นด้วย เอามา
หนึ่
หนึ่งสองสาม
สาม
สาม
สามคนโดนสามคน
มา
กูแดงแล้วนะเนี่ย
อะไร เอามือมา
โอ้ย โอ้ย
เนี่ยสามคน
พ่อมึงเหรอ
โอ้ เหนื่อย
มึงจะโดนพึ่งต่อยปะ
อ่ะคาดเล่น
คือว่า
โอเคมาหนึ่งสองสามห้าสี่
สี่
สอง
กูอีกแล้ว
อุ้ยสองสองได้
คนเดียว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาให้เดี๋ยวให้อาให้อาปิดให้อาปิดให้อาปิด
ปิดก่อน
ไม่อาจจะปิด
ไม่
โอ้ย โอ้ย
มึงเหมือนแบบปักยศพลทหาร
อ่ะรอบสอง
โอเคมาหนึ่งสองสามห้า
สามสาม
ห้าห้า
Shit. Here we go again.
พูดถูก
มาพลทหารพร้อมปักยศหรือยังพร้อมได้ยศหรือยังเลื่อนขึ้นมือเคลือบทอง
โอ้ย โอ้ย
มา
มันเอา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งสาม
คนโดนหมด
โดนหมด
อ่ะมึงตีเรียงเป็นเพลงเลยอ่ะ
อ่ะ
มัน
ไม่ได้ตีเพื่อนเลยอะ
เอา
โอ้ย
เสียงแบบ เสียงดังแจ๊ก
โอ้
โอ้ย
เราจะเลิกตอนไหนอะเลิกจนกว่าเฟซจะได้ตีไหม
ไม่ตีเพื่อนเลยอะ
โอเค
mission วันนี้
mission วันนี้
ก็จบแล้ว
ได้ ไม่ต้องย้ำอ่ะ
ก็คือเฟซไม่ต้องตี
อันนี้ก่อนมาหนึ่งสอง
สาม สอง
หนึ่ง
สอง
เราโดนพวกเรา
นี่
เตะก่อนเตะก่อนเลย
เอาจบแล้วเฟซได้
ไม่
<laughs>